โอ้ยทำไมน้ำท่วมนาขนาดนี้เพื่อนๆดูน้ำ เยอะมากเลยน้ำเยอะ ดำวันก่อนก็ท่วมหมดแล้วค่ะ น้ำท่วมนา โอ้ แต่ว่า เมื่อคืนฝนตกหนัก สงสัยฝนจะเซาะ เราเห็นเห็ดแวบๆเก็บเห็ดกัน อะไรจะเกิดขึ้นเกิดไปก่อนระบายน้ำออกไปก่อนเนาะเก็บเห็ดก่อนเพื่อนๆ นี่พอโดนฝนแล้วก็นี่แหละนี่แหละ เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ได้แล้ว มีอีกไหมตรงนี้ เห็ดโผล่เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ตรงนี้อีกตรงนี้อีก โอ้ อันนี้ลูกเล็ก มีอีกไหมมีอีกไหม ตรงนี้ใกล้ๆต้นจิก มีไหม วางไว้ก่อนไม่ได้ตะกร้ามา นี่ เก็บก่อนนะคะเก็บก่อนเพื่อนๆ นี่ เห็ดโผล่เนาะ นี่อีกสองดอก กองไว้ก่อนไม่ได้เอาตะกร้ามาค่ะ ดูดู ดู นี่ขาวจั๊วะเลย ว้าว โอ้เต็มเลย แก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ฝนเซาะ ฝนเซาะขาวโพลนเลยเพื่อนๆโอ้ยแตกเลยเห็นไหมอ่ะเราไม่ได้เอาอะไรมาแงะ ใช้มือแงะ กองไว้กองไว้ ไม่มีตะกร้า อ้าวอันเล็กๆ แตกนะคะ อืม ไว้เป็นสปอร์ก่อนตรงนี้ นี่ อย่างเงี้ย ว้าว อันเล็กๆก็มี ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เก็บเห็ดก่อนเพื่อนๆว้ายแตกอีกแล้ว อืม มีอีกไหมมีอีกไหม เอาจอบมาทิ้งไว้นี่ <laughs> กองไว้ก่อน ว้าว อันนี้เห็ดหน้าแล เห็ดหน้าแลเห็ดหน้าแล เห็ดหน้าแล เห็ดอันนี้อร่อยนะคะ จนบาน นี่ เห็ดหน้าแล สองดอก กองไว้กองไว้ เอามาดูดอกนี้ อันนี้เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ อันนี้เห็ดเพาะอันนี้เห็ดเพาะ นี่ นี่ ไม่รู้ว่าแก่หรืออ่อนเนาะ นี่ค่อยไปดูที่บ้าน ดูกอหญ้าตรงนี้เคยออกเคยออก ว้าววาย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 ดอกใหญ่มากดอกใหญ่มาก โอ้ดอกใหญ่ เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ โอ้ย นี่โอ้โหว้าวว้าวแหว่งแหว่งไปเลย สายกิ้งกือกิ้งกือจะกิน เก็บเก็บเก็บ นี่มาดูตรงนี้เพื่อนๆ เรียงกันเป็นตับเลย นู่น เก็บค่ะเก็บรีบเก็บรีบเก็บ อืม ถ้าฝนไม่ตกไม่ได้เจอเขานะคะเพราะว่าเขาอยู่ใต้ดินบางทีเราไม่มีเวลามา นั่งสังเกตนั่งหาดีๆเนาะ เนี่ย เอาไปล้าง เต็มเลยตรงนี้ โอ้แตกอีกแล้ว เป็นหินนะคะแถวนี้ เก็บอย่างเดียว ว้าว น้ำซะก่อนไม่เห็นปลายข้าวเลย ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดน้ำหมากเนาะ กินคือกินว่าว่าแหว่งแหว่ง กินคือกินได้เรากินได้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ได้พอประมาณนี่แหละเพื่อนๆเก็บใส่ตะกร้าก่อนเนาะเมื่อกี้ให้ลูกสาวโทรให้ลูกสาวตะกร้ามาให้ นี่ก่อน ค่อยๆเก็บ โดนฝนเมื่อคืนเนาะ ว้าว นี่พอแกงแล้ว พอแกงแล้ว ตอนเย็นกินแกงเห็ดด้วยกันนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะพามาเก็บเห็ดบ๊ายบาย